สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนนะผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีสัตว์เลี้ยงกันต่อนะครับ ก็คือจากกิจกรรมก่อนๆเนี่ยแล้วก็ตัวของอีเวนต์ต่างๆเนอะเวลาเขามีเติมเงินนะครับ ก็ เก็บไว้นะครับ ได้มาแล้ว 21 อันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีตัวของแพ็คเติมเงินมารวมในนี้ด้วยนั่นแหละ แล้วก็มีรีแบบสีเหลืองนะครับ อีก 4 อันด้วยนะครับ รอบนี้เดี๋ยวเราจะมารีเหมือนเดิมตอนนี้เนี่ยนะครับ คือกำลังคิดอยู่ว่าจะรีอะไรดี จริงๆนะครับ สัตว์เลี้ยงของแอดเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูเนี่ยนะครับ ทั้งหน้า 1 และหน้า 2 หน้า 3 เนี่ย ถ้าเป็นหน้า 1 เนี่ยโอเคแหละ มันไม่จำเป็นต้องใช้สัตว์ รีสัตว์เหลืองแล้วนะครับ ก็คือถ้าจะจิ้มทีละรูเนี่ยนะครับ มันก็คือมันจิ้มกับไอตัวของ รีสัตว์ชมพูได้เลยเนาะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นหน้า 2 กับหน้า 3 เนี่ย ตรงเนี้ยผมยังมองว่ามันยังใช้รีสัตว์เหลืองได้อยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะไปตัดสินใจว่าจะใช้ตัวรีสัตว์ชมพูกับหน้าไหนนะครับ ขอใช้รีสัตว์เหลืองกับหน้า 2 แล้วก็หน้า 3 ก่อน รอบนี้นะครับ เราจะมารีตัวของหน้า 2 กันก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าหน้า 2 เนี่ยมัน stat มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเราจะมาเริ่มรีกันเลยนะครับ มาปุ๊บนะครับ ดูนี้ให้ดีนะไปกด normal หายหมดนะ max 3เนี่ยนะครับ ดูให้ดีนะครับ ไปเอาข้อตกลงนะครับผมหรือว่าเราจะไปเอาทัดดีทุกคน เอาหน้านี้แล้วกันนะครับ เอาหน้า 3ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างน้อยหน้า 2 เนี่ยมันยังมี อะไรหลาย ๆ อย่างอยู่เนาะเดี๋ยวซื้อ M แป๊บหนึ่งมาทุกคนหน้าที่ 3 เริ่ม โอ้โห ignore คือไม่สนกระเด็นอะมีเพื่อ โอ้การ cri เนี่ยการ stun การล้มมัน การล้มภาคนี้ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะจริง reduce นะครับ attack rate เชี่ยอะไรเนี่ย โคตรกากเลยทุกคน อ่ะ รีใหม่ อ่ะ รีหน้า 3 เหมือนเดิม นะครับ อ่อนจัด ผมบอกเลย กดสิ เฮ้ย โอ้โห เอ็กคู100เอ็กคูไม่ค่อยได้ใช้นะ เอ้ย ไม่ค่อยสวยอ่ะ ไม่ค่อยสวยจริงๆ คืออยากได้พวก damage อะพวกเจาะเกราะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ หน้า 3 มันมีพวกเจาะเกราะอะไรด้วยเนี่ย กด โอ้โห ไหน โอ้โห ดูมันออก โอ้ สภาพนี้ใครจะไปรีมึงเนี่ย โอ้โห normal damage ทุกคนเอ้ย โคตรกาก สงสัยรีสัตว์เหลืองเนี่ยนะ ไม่น่าจะได้อะไรว่ะ มา ครั้งสุดท้ายนะครับ กดไป ปฏิเสธเจาะเกราะมาแล้ว1รู ครั้งที่2ไอ้คู attack rate ยังได้ใช้ยังได้ใช้2อันนี้ยังได้ใช้อยู่ ขอดีๆขอเจาะเกราะ โอ้โหแม่งพลังป้องกันเอามาเพื่ออะไรวะ โอ้โห Ignore Resistance เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับ โอ้โห Ignore Damage Reduce เนี่ยเริ่มแล้ว โอ้โหการคลีดาด้วยนะถ้าเป็นการ cri rate ยังพอว่านะ โอ้โห Attack Rate Reduction โอ้โห มี ถามจริง damage อยู่ไหน โอ้โหนี่ไง damage Attack 20หน่วย <laughs> เชี่ยโอ้โหแม่ง เกินไป ไม่ค่อยสวยนะอะลองใช้ 3,000 ดอลแล้วกันนะครับ อะกดไป1ที โอ้โหอะไรวะเนี่ยทุกคน add damage โอ้โหหนักเลยปฏิเสธได้ครู โอ้โห reduce การ amp เอ็กคูอีก โอ้โห ไอ้ที่เจาะเกาะอยู่ไหนกูถามจริงอ่ะขอรีอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเพชรที่เหลือในแอดจะเก็บไว้ใช้อย่างอื่นนะครับไว้ต่อพวกรูปบาทอะไรพวกนี้ขอรีแค่ทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้อะไร ปล่อยมันเลยนะครับ ครั้งแรก ไม่สนล้ม กูไม่ใช่ warrior นะ โอ้โหได้เลือดมาขวดหนึ่งโอ้โห normal damage up ใครใช้ หามาจริงยังไม่มีอาชีพที่ใช้ stat นี้คุ้มเลยเนี่ยณปัจจุบันตอนนี้ โอ้โห accuracy damage reduction โอ้โหมา2อันติด โอ้โห แต่ละอย่างที่มันออกหัวจะปวด โอ้ชีวิต เจาะเกาะอยู่ไหนถามที ไม่ไหววะทุกคนคือตอนนี้เอาตัวของรีม่วงอะไปรีหน้าแรกอะ ยังพอลุ้น max rate ได้เนาะถ้าเกิดว่าเราออก max rate เยอะนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำ costume max rate ไปทำ costume damage ได้ ก็อาจจะดีก็ได้นะเพราะว่าตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยถือ max rate เยอะๆไปก็ดีเนาะสัตว์เลี้ยงมันไปได้ทุกที่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รี max rate แล้วกันนะครับไม่เคยเล่น max rate สูงในสัตว์เลี้ยงเลยรอบนี้จะเป็นครั้งแรกในการเล่นแน่นอนครับเราจะรีไปที่ ตัวของมานา2อันนี้นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับตัวของ add damage เราไม่ใช้กดออก ปึ๊บ เรามาดูว่า21อัน จะได้ max rate หรือเปล่านะครับไปครับรูแรก สัตว์เลี้ยงกูตันแล้วเพื่อนมาก็ไม่มีประโยชน์ รูที่2 drop เงิน ช่วงนี้ขาดแคลนเนี่ย โอ้โห เฮ้ยคือแบบแต่ละอัน แต่ละอันนี่คือแบบ เจ็บจี๊ด โอ้โหสุดสุดปอดจริงๆนะครับทุกคนเจ็บจี๊ดจัดๆไปครับ max rate โหดูดเลือด ดูดเลือด อีกทีนึงนะโอ้โหบล็อก drop rate โอ้ยแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาอีกทีโอ้โหแม่งส่วนขยายดูดมานาทุกคนเนี่ย มันจะได้ไหม21 อัน สัก max หนึ่งจะออกไหม1 max ก็ยังดี1 max อ่ะ1 max อ่ะ กดไปอีกหนึ่งที กันล้ม โอ้โหแม่ง เอาอีกทีหนึ่ง โอ้โห คือ stat ที่มันออกมาเนี่ยผมหมดคำพูดอะเอาจริงนะ มันไม่ได้ใช้อะ ไปครับรูที่ เท่าไหร่เนี่ย7นะ โอ้โหการกระเด็น max rate โอ้โห เชี่ยการคลีมาทำไมวะ max rate การ stun ออกดีด้วยเนี่ยพวกเนี้ย รู้สึกว่า มีแววเจ๊ง max rate อันที่4กด โอ้โหแม่สีคล้ายๆตอนแรกนึกว่าออกตกใจหมดเอ็กเทคเลเฉย อีกทีนึง critical damage ทีนี้กูไม่อยากรีขึ้นมาแล้วไง ขออีกคลิก งานเข้าเลยทุกคน ผมไม่เอา critical damage ออกนะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอย่างน้อยเป็นอะไรที่ได้ใช้ นะครับเพราะว่าคิดามันรู้ว่า2อ่ะใช่ไหมมันก็แบบ6เปอร์ประมาณนั้นนะครับ เพราะนั้นเราต้องหวัง max rate กัน2รูนี่แหละ กด การ stun มาเพื่ออะไรขอ max rate 1รู โอ้โห การล็อกขาโหแม่ ถามจริง อ่ะ รีออก มาครับอีก2รูขอ max rate 1รู ปั๊บอ้าว min damage อันนี้หนัก หนักเลยไม่เพิ่ม damage สักนิด กดอีกทีโอ้โห add damage โอเค รีสัตว์เลี้ยงม่วง2อันสุดท้าย ผมจะได้อะไรอย่างอื่นนอกจาก max rate ไหมเออผมจะได้อะไรอย่างอื่นนอกจากตัวของ critical damage 2เปอร์หรือเปล่า นี่คือเสียไปเยอะมากเลยนะเอาจริงๆนะครับ ไปครับอันแรก วัด ส่วนขยายดูดมานา โอ้ยไม่มีมันยังเล่นได้เลย มีแค่นิดเดียวจากสมุดมันยังเล่นได้เลยตอนนี้โอ้โหหัวจะปวด กดอีกทีขอ max rate โอ้ยการล็อกขาซ้ำเท่ากับว่ารีสัตว์เลี้ยงรอบนี้ ได้ damage เพิ่มคือ critical damage 2% นะครับแต่หน้าสุดท้ายอีหยังวะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนคลิปในวันนี้ก็มาทำของสนุกสนุกนั่นแหละในคลิปก่อนก็เพิ่งอัปเดตของใส่ไปให้ดูนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเริ่มทำ stat ให้มันเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้อยากจะลงขวดเขียวมัน flow กว่านี้เนาะเพราะว่าขวดเขียวตอนนี้ตายประมาณ5รอบอ่ะมันจบดันได้นะครับแต่ว่าตายประมาณ5รอบถ้าเกิดว่าใครดู live stream ก็จะน่าจะเห็นกันอยู่นะครับว่าเป็นยังไงเนาะโอเคครับก็วันนี้ มีเท่านี้เลยนะครับใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ลงมาถามได้เดี๋ยวผมมาตอบให้เหมือนเดิมนะหรือว่าจะไปถามที่เพจก็ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบายทุกคน